ท่านผู้ชมต้องถามแน่นอนนะฮะว่าทำไมถึงมาอยู่ในคอมอีกแล้วนะ คือท่านผู้ชมสถานการณ์ล่าสุดของ Guts and Black Powder นะฮะในมือถือผมเนี่ยกราฟิกต่ำสุดเปิดโหมดแรงสุดเป็นประมาณนี้ มีอัปเดตใหม่มาหลายอย่างเลยนะฮะเป็นอัปเดตใหญ่นะอย่างแรกเนี่ยเรามาดูพวกอาวุธใหม่กันก่อนอันแรกเนี่ยจะเป็นอาวุธของ class officer นะซึ่งชื่อว่า Spontoon เป็นแบบคล้ายๆหอกนะฮะซึ่งราคา500ฝั่งนะโดยจะมี damage 30 การโจมตีเนี่ย 0.5 วินาที และถ้าเกิด headshot ก็จะสร้าง damage 2 เท่า ก็สามารถ one shot พวกซอมบี้ทั่วไปได้ แต่มันไม่ใช่หอกธรรมดานะฮะเขามีความสามารถพิเศษที่มาแทน skill charge ด้วย ถ้าเราใช้หอกตัวนี้นะฮะมันจะเปลี่ยน skill กลายเป็น Hold Fast ซึ่งจะกดได้ก็ต่อเมื่อมีหลอดเต็มนะฮะ ซึ่งหลอดเนี่ยจะได้จากการทำ damage ใส่ซอมบี้แล้วก็ช่วยเพื่อนจากการโดนซอมบี้จับ โดยพอใช้มานะฮะตัวเราจะทำการยืน act ประมาณ 2 วินะ แล้วก็มีวงอะไรสักอย่างออกมารอบตัวเรา ซึ่งถ้าหากเพื่อนเรานะฮะที่ใช้หอกหรือว่าอาวุธที่มีดาบปลายปืนเนี่ยมาอยู่ในระยะนี้ และทำการกดปุ่ม X หรือถ้าเกิดเป็นมือถือน่าจะสักปุ่มหนึ่งแหละเขานะฮะจะสามารถนี่ก้มไปตั้งท่าแบบนี้ได้ ซึ่งมันจะเปลี่ยนให้ตัวเขานะฮะจากทหารทั่วไปเนี่ยกลายเป็นแนวตั้งรับทันทีนะ คือถ้าเกิดซอมบี้มันวิ่งเข้ามาในเวลานี้เนี่ยโดนหอกของเขานะฮะซอมบี้นั้นเนี่ยจะตายในทันที ว่าง่ายๆนะฮะคือมันเป็น skill charge ที่ไม่ได้วิ่งไปหาซอมบี้นะฮะแต่ว่าตั้งรับรอให้ซอมบี้มาหาแทน แน่นอนว่ามันฟังดูเสี่ยงมากนะฮะ คือเราเนี่ยจะกลายเป็นเป้านิ่งทันทีนะ แต่ว่าเขาก็มี buff แถมมาด้วย คือทำให้คนที่มันป้องกันร่วมกับเราเนี่ยจะได้รับ damage น้อยลงเป็นระยะเวลาหนึ่ง ตายยากขึ้น แต่ว่า มันก็ไม่ได้ถึงขนาด 2 เท่าอะไรแบบนั้นนะฮะทำให้ skill นี้เนี่ยในความเห็นผมนะ มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงตายโคตรๆเลยแหละ แต่ว่าเขามีของแถมมาด้วย คือถ้าเกิด skill ของเรากำลังเปิดอยู่นะฮะ คือเป็นแบบเป็นวงสีเขียวแบบเมื่อกี้ประมาณ 10 วิ ถ้าระหว่างนั้นมี class officer คนอื่นที่ใช้ saber เนี่ยทำการกด skill charge นะฮะ ระยะของ skill charge อันนั้นนะฮะจะถูกขยายใหญ่ขึ้น 2 เท่า พูดง่ายๆคือมันสามารถเป็นอาวุธสำหรับ support officer คนอื่นได้ ซึ่งก็ฟังดู work ขึ้นระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนเราเห็นตั้งแต่แรกนะว่าเราเปิด skill อยู่ แล้วก็อาวุธที่ถือว่าเป็นหอกกับดาบปลายปืนมันก็น้อยนะฮะ ก็คือแบบมีไอ้ spontoon เนี่ยหนึ่งตัว แล้วก็มี line musket ที่มีแบบมีดาบปลายปืนเนี่ยหนึ่งอัน สุดท้ายก็จะเป็นเนี่ยเป็นหอกของ line infantry เหมือนกัน skill ไม่ work นะฮะ แต่ความสามารถในการสู้ของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมาก เดี๋ยวค่อยไปรีวิวให้ดู อีกอย่างนึงเขาเพิ่มเข้ามานะฮะ คือเป็นเกราะใหม่ ก็คือถ้าเกิดเราเลื่อนมาสุดตรงนี้เนี่ย เราจะพบกับนี่ cuirass ซึ่งจะเป็นเกราะพิเศษที่จะไม่ได้ใส่กับเราโดยตรงนะฮะ แต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยปลดล็อกกองพลใหม่ที่ชื่อว่า Cuirassier อะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะเป็นกองพลทหารม้าที่ใช้ได้กับบางประเทศ แล้วก็เป็นร่างพิเศษอะไรประมาณนี้นะ ความสามารถของกองพลนั้นเนี่ยคือจะต้าน damage กายภาพ 33%ต้าน damage ระเบิดอีก 33%แต่จะแลกมากับ debuff ยิงปืนระยะไกลนะฮะ คือจะ reload ช้าลง และกระสุนก็มีโอกาสเบี้ยวมากขึ้นนะฮะ แล้วก็มี supply ที่มันเกี่ยวกับระยะไกลเนี่ยน้อยลง แล้วก็เดินช้าลง 10%โดนเผาแรงขึ้น 10%และถ้าเกิดใช้musket เนี่ยก็จะไม่สามารถใส่ดาบปลายปืนได้ ว่าง่ายๆคือมันเป็น infantry หรือว่า officer ที่เป็นเวอร์ชันเน้นระยะใกล้ล้วนๆ แล้วก็ อย่างอื่นนะฮะก็คือเขามีการเพิ่มซอมบี้ตัวใหม่มา ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยเล่าแล้วกันเพื่อความเซอร์ไพรส์แล้วก็อีกอย่างนะฮะเป็นด่านใหม่นั่นเอง ซึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็นไปสักนิดหนึ่งละมั้งเป็น Saint Petersburg นะฮะเป็นแบบโหมดโฮเอานะอันนี้จะเป็นโฮเอาแบบใหม่เลย คือเป็น gameplay ใหม่ วันนี้เราจะมาลุยด่านนี้กันนะฮะ แล้วก็ลองใช้ไอ้หอกเมื่อกี้ให้ดู ส่วนไอ้เรื่องเกาะกับกองพลใหม่เนี่ยเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันไป โอเคยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะ ก็มาอยู่ใน Saint Petersburg ซึ่งนั่นจะเป็นรัสเซียกันนะ ก็ตอนนี้เนี่ยภารกิจของเรานะฮะคือการป้องกัน 3 ทางนะ คือมาจากตรงโน้นตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้น จะสังเกตได้ว่ามี wave อยู่ตรงซ้ายล่างนะฮะ คือเราต้องป้องกันซอมบี้เนี่ยเป็นเวลา 10 wave นะ เดี๋ยวซอมบี้ตัวใหม่เนี่ยจะมาตอน wave 5 ตอนนี้จะกลายเป็นซอมบี้ทั่วไปก่อนอ่ะแล้วก็มีระบบซื้อขายของนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยเราจะมีค่าเงินอยู่ตรงนี้นะ ตอนเริ่ม wave เนี่ยเขาจะมีคนขายของมาซึ่งนี่สามารถซื้อแบบปืนใหญ่แบบสาดได้ หรือว่าจะเป็นไฟถนนกระสุนปืน bandage แล้วก็กล่องระเบิดอะไรประมาณนี้ฟังดูเป็นไอเดียที่ดีนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรมาหาเพื่อนแต่ว่าโอเคตายไปละ อ่ะเมื่อกี้มันมาจากสะพานนี้นะฮะ ซึ่งเพื่อนก็ทำการเอาสะพานขึ้นกลับแล้ว เดี๋ยวพ่อค้าจะไปหาทางออกเองแล้วกันอ่ะนี่คือหอก ซึ่งระยะเนี่ยถือว่าเนี่ย ไกลแบบพอสมควร แต่อาจจะเสียเปรียบหอกของ line musket นิดหนึ่งนะ ของ line musket เนี่ยเขาจะสามารถแบบเข้าโหมด FPS แล้วก็กำหนดองศาแบบนี้ได้ ซึ่งสามารถแทงหัวทีเดียวตายได้ แต่สำหรับตัวนี้นะฮะ คือมันจะแบบตามมุมมองบุคคลที่ 3 นะ ต่อให้บุคคลที่ 1 คุณจะชี้ไปทางไหนมันก็ได้ damage เท่าเดิม ตรงนี้ซอมบี้กำลังเข้ามาแล้วอะผมแนะนำว่า ซอมบี้ระเบิด ผมแนะนำว่าให้ใช้การตีระยะแบบข้างล่างเนี่ยน่าจะดีสุดนะ เพราะว่ามันเร็วอะคือแบบวิกินะฮะเขาบอกว่าการตีข้างล่าง2ครั้งเนี่ยคุณสามารถตีข้างบนได้1ครั้งนะ คือแบบตีข้างล่างนี่มันเร็วมากๆอะมันคุ้มมากๆ แล้วก็ด่านนี้นะฮะระเบิดมากันโคตรเยอะนะ ผมเลยต้องแบบใช้ปืนพกแบบนี้นี่แหละตูมตูมโอเค มาอีกแล้ว เชื้อโอเค สวย เอ้ามาอีกตัวหนึ่งด้วยฮะ ซ้อนกันอู้มันซ้อนกัน3ตัวเลยนะมันมาแบบมันมาเยอะมากทุกคนเหมือนไอ้โรสคอฟเวอร์ชันแบบเวอร์ชันตอนแรกเลยอะคือแม่งนรกมากๆเดี๋ยวเพื่อนมีปืนไหมโอเค สุดยอดสวย มาอีกแล้วนี่ทางเดียวนะ ทางเดียวมาเยอะขนาดนี้เลยพี่ ตรงนู้นปลอดภัย ตรงนี้ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ไม่ชัดอะโอเค มันชี้แล้วช่างมันให้มันระเบิดไปตรงนี้ก็ระเบิดไอ้ตรงนู้นก็ระเบิด ไปตรงนู้นไปตรงนี้เจอระเบิดตรงนู้นหนึ่งตัวเล็งดีๆฮึบสวย ผมอยู่คนเดียวเนี่ยมีเพื่อนคนอื่นหนึ่งคนแต่ว่า พี่แกยิงช้านิดนึงพี่แกเป็น Horse Artillery Pistol ใช่ไหมเมื่อกี้ Horse Artillery ถือว่าเหมาะกว่าในด่านนี้นะครับเพราะซอมบี้มาเยอะนะ ถ้าเกิดใช้ปืนพกมันมีโอกาสกระสุนโดนบล็อกได้แต่ว่า ช่างมันเถอะ ด่านนี้จะเป็นกึ่งกึ่ง endless นะ คือเริ่ม wave ใหม่มาเนี่ยเพื่อนก็จะเกิดได้ แต่ตอนนี้ มันจะตายกันไปเพียบเลยนะแต่ก็ยังเพียงพออยู่ แต่มันจะกวนทีนอย่างหนึ่งคือต่อให้มันจะจบ wave เนี่ย มันก็จะมาเรื่อยๆนะ คือมันไม่มีการจบ wave แบบ official อะมันจะมาแบบมาไม่หยุดเลยอะเอาละชี้ตรงนี้ตายเข้าไป อ่าฮะ ผมมีระเบิดไฟอยู่นะฮะ ซึ่งน่าจะช่วยในยามฉุกเฉินได้ดีนะ โหมดนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณใช้แบบ ของตัวช่วยเสร็จแล้วเนี่ย ของมันจะไม่รีจนกว่าคุณจะตายนะฮะ คือแบบไม่เหมือน Endless ที่มันรีแบบแทบทุก wave นะ อ่าละ supply มาอีกแล้ว ผมได้แค่ 2 อันเองอะผมไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่ คือเงินในเกมนี้นะฮะคุณต้องเก็บจากศพซอมบี้นะ มันจะมีโอกาส drop เงินนะซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นสายระยะไกลก็ bye bye ไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยทั้งนั้น อ้าวเพื่อนเปิด skill แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะไปเปิดยังไงอะเพื่อน เนี่ยรบค่อนข้างเละอะไม่กล้าเปิดหรอกเอาละตรงนี้เชือบเชือบโอเคว่าวไปนิดนึง เล็งแบบเล็งไกลเกิน ระยะมันใกล้อ่าฮะ ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เชือบอะไรวะเนี่ยไม่เห็น โอเค สวย เอาจริงควรจะมีคนหนึ่งถือแบบถือหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟมันน่าจะยั่งยืนกว่านี้อ่ะเพื่อนจุดอะไรอีกโอเค จุดตรงนี้เสร็จละไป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 เพื่อนเดี๋ยวเรา cover ให้หรือเปล่า oh my god ไม่ต้อง cover ละตรงนี้เละละเดี๋ยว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 เพื่อนใจเย็นโอเค เพื่อนไปล่อระเบิดแล้วอ่ะฮะผมก็ตีนี้ต่ออ่ะแล้วเพื่อนโดน runner อย่างนี้อ่ะฮะแล้วก็ไปนู้นตรงนี้ ระเบิด ผมเกือบจะฆ่าใครตายไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้แบบล้มไปเลยอ่ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ข้างหลังชึบโอเคสวยนึกว่าจะไม่โดนเตรียมตัวเตรียมตัวมันมาอีกแล้วอะระเบิดระวังเพื่อนนี่เรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้หลุดแล้วใช่ไหมโอเคหลุดแล้วก็ตัวใครตัวมันตรงนี้ runner runner มา oh my god runner ไปเล็งใครไม่รู้ผมไม่สนแล้วกันผมหนีก่อน oh my god ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาที่สุดท้ายแล้วนะฮะเรากำลังจะตายกันหมดนะ oh my god โอ้ระเบิดมาอีกแล้วอ่ะโอ้โหมันสแปมกันแบบมันสแปมกันไม่ยั้งเลยอ่ะว้าว oh my god ตรงนี้มีอีก oh my god โอ้ยโอ้โอ้โอ้กระสุนผมหมดแล้วโอ้ไม่ถึง wave 5ด้วยซ้ำโอ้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  runner มาโอ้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 ผมกำลังจะลุกขึ้นมาลุกโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มีใครสนใจแบบสนใจใช้หอกกับผมไหม มีใครสนใจ skill charge ไหมไม่น่าจะได้ไม่น่าจะ work นะแต่ว่าแบบเออช่างมันก่อนเออแล้วนั่นก็คือ Saint Petersburg in a nutshell นะฮะ มันเป็นประมาณนั่นแหละนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่แล้วเพราะว่าเซิร์ฟนู้นเขาแพ้กันไปรอบหนึ่งแล้วก็รีไม่ได้ อ๋อ เพิ่งเข้ามา wave ที่ไม่ถึง3เพราะว่าถ้าเกิด3จะมืด เอาไปหมดแล้วอ่ะ อือหือ ค่อนข้างจะ awful <laughs> แย่มากๆ มันเป็นโหมดที่ต้องใช้ความทีมเวิร์กระดับแบบสูงมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่น Sapper แล้ว นี่คือยุคของ Sapper อะซึ่งวิธีการวางหนามที่ถูกต้องคือเราต้องวางแบบกันระเบิดแบบนี้ ระเบิด proof นะฮะ ซึ่งโอ้ย ไม่มีแสงเลยอะโอ้แย่ละ ถ้าเกิดผมโดนจับจะมีใคร cover ผมไหมนะ แต่คงไม่มีอะไรมาตอนนี้มั้ง โอเคมีละมีละข้างหน้าข้างหน้า เห็นอยู่ โอเคโอเคเอาตรงๆผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าในคอมมันสร้างง่ายมากแค่ไหนอ่ะคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยอ่ะคุณแค่แบบกดคีย์ลัดเนี่ยแล้วมันก็สร้างได้เลยอ่ะอะไรวะเนี่ยระเบิดมันมาแล้วเพื่อนมีปืนบ้างไหม เหมือนจะไม่มีนะ โอ้งั้นเราก็ถอยดีกว่า โอ้เรียบร้อยระเบิดไปแล้ว ป้องกันเร็วๆอ่ะ พยายามสร้างอันใหม่ด้วยอ่ะพยายามสร้างอันใหม่ตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะโอ้ my god ระเบิดมาอีกแล้วอ่ะไม่มีปืนเลย <laughs> ผมเล่น Sapper ไม่มีปืน เล่นปืนไม่มี Sapper ว้าวเกมดีเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวกันเพื่อนโดนตีไปแล้วโอเคแล้วก็ผมขออนุญาตสร้างเล็กน้อยโอ้โอ้เพื่อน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 โอ้โอ้โอ้อยู่ในมุมเพื่อนมุมลับอะมุมแบบมุมเสียวมากๆโอ้ยโอ้ตอกตอกตอกโอเคได้ทีละได้ทีละกลับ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 ตอกกลับตอกกลับตอกกลับเรียบร้อยเรียบร้อยเยอะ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 เข้าไปเยอะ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 เข้าไปโอ้ยมันจะทะลุอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ย #NerfRunner โอ้ยโอ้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 ซ่อมเร็วอ่ะโอ้ยไอ้นั่นนี่มันซอมบี้ตัวใหม่นี่หว่าโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวซอมบี้ตัวใหม่มาแล้วทุกคนโอ้ยผมกระดูกหักผมต้องให้หมอมาช่วยหมอช่วยผมทีโอเคสุดยอดช่วยหน่อยอย่ามาซ้ำผมนะ มันกำลังลำดาบมันอยู่มันกำลังทงซีอะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมเพลงฟอร์เรนไปแล้วมันกำลังสู้กันอยู่อ่ะโอ้ยโอ้ยผมกระดูกหักอ่ะหมอช่วย perform ได้ผมทีเมื่อกี้ผมเผลอแบบเผลอหลุดท่าหมอเลยแบบไม่รู้ว่าน่ะอ่ะแล้วผมกำลังโดนซ้ำแล้วหมอช่วยผมด้วยหมอผมกำลังจะลุกแล้วอ่ะโอเคผมลุกแล้วโอ้ยโอ้ โอ้ยมันทะลุอ่ะมันทะลุ barrier มันทะลุทุกอย่างนะฮะไอ้ท่าชาร์จมันเนี่ยมันไม่มีอะไรกันได้นะต่อให้เราจะไม่ใช้ stake เราก็โดนทะลุอยู่ดีเดี๋ยวหมอฮิวผมแค่รอบเดียวก็พอมั้งเพราะว่าผมต้องรีบไปขึ้นแนวหน้ามากๆเลยอ่ะโอเคพอละอ่ะแล้วก็ไป bandage นั่นตัวไฟหรือเปล่าผมว่าใช่แสงมาแล้ว water bucket พร้อมไหมพร้อม มันกำลังจะปาไฟมาทุกคนระวังอ่ะโอเค firefighter จังหวะนี้ ดับไฟดับไฟแล้วก็เชิบรีบๆซ่อมรีบๆซ่อมมายืนข้างๆผมหน่อยผมเหงาเหลือเกินน่ะโอ้ my god ระเบิดมาอีกแล้ว อ๋อ เฮือ ซ่อมเร็วอ่ะ ซ่อมได้อ่ะโอ้ซ่อมไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โอ้มันอ้อมด้วยอ่ะ มันมาแล้วอ่ะมาแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะมันมาอีกแล้วอ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้โอ้โอ้ถอยถอยอ่ะโอ้ cover cover please please มันกว่าหอกอีกไอ้คันนี้ <laughs> รีบๆตอกรีบๆตอกตอกเข้าไปโดยด่วนตอกตอกตอกแล้วก็ไอ้นั่นเพิ่มมันจะมีอะไรวิ่งมาหรือเปล่าต้องระวังด้วยอะระวังวิ่งอัดหน้าแบบเมื่อกี้แล้วก็ขาหักไปเลยอะโอเคเพื่อนใช้ artillery barrage นะฮะแพงมากแต่ว่ามีประโยชน์นะเนี่ยลงไปหมดเลยอะตายกันหมด อ่ะฮะแล้วก็ ตรงนี้ตอกไปเพิ่มตอกเพิ่มอีก เรียบร้อย แค่ใช้ stake ทุกคนอย่าให้ sapper วาง barricade เพราะว่าเราจะเจ๊งกันหมดเราจะตายกันหมดทุกคน เชื่อผม confirm อะ confirm โดยผมเองอะ confirm เมื่อกี้เลยอะ วิธีการรับมือกับซอมบี้นะ เนี่ย ตีซ่อมซ่อมตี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 เรียบร้อยน้ำตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะ wave ใหม่มาละ wave นี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะฮะมันจะมีแต่ foreign มานะเพราะฉะนั้นผมขอทำการทิ้งแนว <laughs> เออมันจะมาแล้วทุกคนน่ะเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เอ้ยยังไม่มาเนี่ยโอเคโอเคตอกตอกตอกต่อได้ ตอกจนกว่ามันจะมาสักวันหนึ่งโอ้มันมาแล้วโอ้โอ้โอ้ข้างหลังผมข้างหลังข้างหลังโอเคโอเคมากันแล้วมากันแล้ว <laughs> ถอยถอยถอยตรงนี้ ตัวนี้มันไม่สามารถกันขวานได้นะฮะคือมันกัน damage แทบทุกอย่างนะยกเว้นขวานกับกระสุนที่มันแรงๆอย่างเช่นพวกไรเฟิลหรือว่า knock gun น่ะสามารถแบบทะลุเข้าไปได้เนี่ย ประมาณนี้มันมาแล้วอ่ะมัน dash ไปแล้วอ่ะ dash ไปไหนอ่ะตายไปซะอย่าอยู่ที่เดิมนานๆ ไม่งั้นเราอาจจะ แตกได้ แล้วก็สร้างใหม่ไกลๆซะระวังเพื่อนมันพุ่งมาแล้วอ่ะโอ้ my god เพื่อนโดนไปละชืบเข้าไปหนึ่งตัวแล้วก็ชืบเข้าไปโอ้ยผมไม่ได้ตีนี่หว่า ชืบลำดาบกันทุกคนผมลำขวานน่ะวิชาขวานน่ะ โดนไปซะ แล้วก็มันกำลังจะชาร์จแล้วอ่ะไม่นะโอ้หลบเร็วอ่ะ อ้าวเรียบร้อยพี่แกโดนหนามผมตายอ่ะสุดยอดสวยงามมากๆหนามมีประโยชน์จริงๆ เอาละทุกคนขอให้โชคดีอ่ะผมช่วยแบบช่วยวางนี้ไว้แล้วก็ชืบตรงนี้ไป อ่ะฮะมันมาอีกแล้วอ่ะโอ้ my god มันทะลุเพื่อนเราเต็มๆอ่ะฮะ โอ้ยมาอีกแล้ว โอเคโอเคโอเคซ่อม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 มันตายยังอ่ะตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ยโอเคตายหมดแล้วตายหมดแล้ว มีของใหม่มาขายอีกแล้วอ่ะตรงนู้นยังไม่พังนะโอเคขอทำการซื้อ bandage หน่อยแล้วกันผมไม่ทนที่จะซื้อ artillery หรอกมันแพงเกินอ่ะแล้วก็วาง bandage เอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ซื้อมาแล้วแล้วมันเป็น bandage แบบห่อเดียวเหรอพี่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  โอ้โอ้โอ้รีบรีบตอกรีบรีบตอกรีบรีบสร้างต้องรีบรีบสร้างอย่างเดียวแล้วไม่ต้องแบบไม่ต้องสร้างให้มันแข็งแรงมากเพราะว่าซอมบี้มันกำลังจะระเบิดแบบนี้ไงล่ะโอเค cover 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 ทีอะเอาตรงๆผมไม่ควรโดน runner จับนะควรจะแบบหลบนิดนึงอ่ะหลบแบบนี้แล้วก็ชื้อไปข้างหน้าแล้วก็ ฮืบไปตรงนี้ฮืบไปตรงนั้นโอ้มันมาแล้วโอ้โอ้โอ้ระเบิดต้องรีบรีบสร้างก่อนนะรีบรีบสร้างก่อนนะโอ้โอ้โอ้มันอยู่ข้างหลังผมอะโอ้ย sapper มองไม่เห็นเมื่อกี้โอเคสุดยอดสุดยอด ป้องกันไว้อะป้องกันไว้เร็วอะช่วยกันหน่อยอะช่วยกันเร็วๆอะ please please be fast เร็วๆหน่อยเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนจับอีกแล้วอะผมควรจะไปเอา bandage ข้างหลังนิดนึงเนี่ยโอเค artillery ลงแล้วไปไปไปผมถอนตัวก่อน ไม่มี bandage โอเคกลับไปที่เดิม ช่วยกันหน่อย cover cover มีอะไม่มีใคร cover โอเคสุดยอดสร้างตรงนี้ได้แล้วแล้วก็รีบๆถอยก่อนก่อนที่เราจะโดน runner จับนะฮะแล้วก็ตรงนี้เพื่อนโดนจับนิดนึงอะไรแล้วก็ตรงนี้โดนจับหรือเปล่าไม่โดนโอเคผมโดนเอาเพื่อนตายเหรอโอเคเพื่อนเพื่อนเหมือนจะตายเมื่อกี้แต่ว่ามันวิ่งผ่านหน้าผมไปเลยมาทำไมอ่ะ ตีไปหนึ่งทีอ่ะ lesson สอนบทเรียนให้แล้วก็ ถอยมางี้ถอยเป็นวงจรสุดท้ายอะไรประมาณนั้นอ่ะฮะผมไปไหนดีวะเนี่ยโอ้ย runner มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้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 ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆโอเคตรงนี้จัดการมันไปแล้วก็ตรงนี้ต่อเข้าไปบาทหลวงช่วยดันหน่อยได้ไหมฝั่งเนี้ยฝั่งนี้เริ่มไม่นั่นแล้วไปไปไปดันต่อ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 ได้ดันต่อได้ดันต่อได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคแต่ว่าดันก่อนดันก่อนเอาละแล้วก็ตรงนี้โอ้มันหายทั้งแผงแน่นอนอ่ะโอ้โอ้มันจะพังทั้งแผงผมเลยอ่ะโอ้โอ้ไม่พังไม่พังโอเคมันข้ามมาเลยโอเคสุดยอดอย่างน้อยมันก็ไม่ได้พังทั้งหมด ผมจะป้องกันแบบแนวยาวแล้วกันนะ เพื่อให้มันแบบมันบึ้มทีละ sector ไม่บึ้มไปทีเดียวอ่ะฮะ แล้วก็สร้างเร็วด้วย sector แบบนี้อ่ะฮะ ตรงนี้มาอีก เสี่ยงตายอ่ะชีวิตเสี่ยงตายเหลือเกินอ่ะ sapper เราโอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เรียบร้อย บล็อก บล็อกซ่อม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 แล้วก็ซ่อมไม่ไหวแล้วอ่ะซ่อมไม่ไหวก็ถอยถอยโอ้ my god ไปทั้งแผงเลยอ่ะ อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้เชื้อมาอีก โอเค ป้องกันไว้ ซ่อมได้เชื่อผม ไม่ได้แล้ว อ่าฮะ แล้วก็ซ่อมใหม่ เชื้อตรงนี้ ชีวิต sapper เอ้ยแต่ wave นี้เป็น wave สุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคโอเคโอเคเรากำลังจะรอดแล้วทุกคนหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าป้องกันไปเถอะ ผมเหมือนเคยเห็นนะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมี runner มาแบบโคตรโคตรเยอะเลยอะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สเต็กมหาศาลมากๆ เพื่อป้องกันมันให้ได้อันนะ ไม่มีอะไรต้องห่วงเพื่อน เราแค่ตอกเข้าไปอะ อย่าให้ sapper มันมาก็พออะโอเค ผมต้องถอยนิดนึงแล้วมั้งโอเค ถอยถอยดีกว่า ไม่มีใครให้แสงสว่างผมเลยอ่ะมีแต่ความมืดในชีวิต ความมืดบดบังมาก ๆ ตอกแบบ เหนือระยะเล็กน้อย อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ชืบ ผมตีอยู่คนเดียวไม่มีใครมาช่วยผมเลย ช่างน่าเศร้าโอ้สเต็กช่วยผมอ่ะเนี่ย สเต็กมันแบบมันโดนสเต็กพอดีอ่าฮะ แล้วก็โอเค เพื่อนเริ่มมาช่วยผมแล้ว ขอบคุณมากๆ ถ้าช่วยเร็วกว่านี้น่าจะดีนะ แล้วก็อะไรมาวะเนี่ยเมื่อกี้ โอเค โอ้ย ข้างหลัง ไม่นะ ผมไม่ทันสังเกต เอ้ย หม้อ หม้อ help me โอเค สวยไล่ไปนิดนึง โอเค ขอบคุณมากอ๋อ มีฮิวไหมอะโปรโมชั่นแพ็กเกจฮิว <laughs> โอเค พาผมมาข้างในหน่อย โอเค ขอบคุณมาก น่าจะจบแล้วหรือเปล่า โอเค เพื่อนชาร์จแล้ว โอเค ผมไม่ต้องไปเสี่ยงตายแล้ว ผมอยู่ข้างหลังนี่แหละ เย่ จบแล้วใช่ไหม โอ้ มีม็อบขนาดใหญ่กำลังเข้ามา ระวังด้วย นั่นไงมันมากันแล้วอ่ะ โอ้ artillery ช่วย โอเค artillery ปิดท้าย ป้องกันไว้ สวย เรียบร้อย ไม่มีอะไรเข้ามาได้ ยกธงขึ้น ธงรัสเซีย ยกไปอ่ะ นี่กด E อ่ะ E ครั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรียบร้อย Rejoice Saint Petersburg ชนะแล้ว ไหนแบต อย่าบอกนะว่าแบตต้องแบบต้องเล่นจนจบโดยที่ไม่ตาย หรือว่าเล่นตั้งแต่แรก Holy Jesus ใช่จริงๆด้วย แล้วไม่ใช่เล่นตั้งแต่แรกนะ แต่ว่าคุณต้องรอด ต้องรอด 10 wave ถ้วน ไม่ตายแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าเกิดไม่เล่น support มันเป็นไปไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ช่างนรกเหลือเกินอะแต่ว่าผมได้บัตรนี้ด้วยนะเมื่อคืนอะเมื่อคืนตอนที่ไปเล่น test มา No match for a flintlock ชนะการต่อสู้ดาบกับไอ้ซอมบี้เมื่อกี้ มันชื่อว่า Crusader สักอย่าง โดยใช้ปืน <laughs> สู้แบบอเมริกาโคตรๆแต่ว่า โอเค ประมาณนั้นฮะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับด่านใหม่นะ มีของให้ซื้อ มีซอมบี้ใหม่ให้เราป้องกัน แล้วก็มีการเล่นแบบนั้นแหละ ค่อนข้างนรกถ้าเกิด Sapper ไม่ได้ดีมากนะฮะ แต่เมื่อกี้แบบ Sapper 3ทางค่อนข้างดีนะ ผมแบบค่อนข้างจะโซโล่มากเลยอะค่อนข้างแบบมันอะถึงแม้จะไม่ได้แบตก็ตามอะก็ถ้าเกิดมีความเห็นยังไงก็สามารถบอกกันได้นะ แล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยสไตล์ ก็เดี๋ยวไปเจอกันสักพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ มารีวิวแบบไอ้เกาะเมื่อกี้กันนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย